แกไม่หัดประเมินศักยภาพของตัวเองเลยเหรอ ว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมกับบริษัทที่นี่หรือเปล่า
อืม คนที่ชื่อเข็มใช่ไหม เบียร์ไม่ต้องห่วง
แกอย่าคิดนะ ว่าฉันจะจำไม่ได้ ว่าแกเคยทำอะไรไว้กับฉันบ้าง
น้ำแข็งใสถ้วย10 บาทจ้า น้ำแข็งใสไหมคะ สวัสดีค่ะลูกค้า
นี่ เข็มใช่ไหม
ใช่จ้ะ แล้วนี่ เบียร์ใช่ไหม โห ไม่ได้เจอกันตั้งนานนี่สวยขึ้นมากเลยนะ
อืม แต่ ฉันจำได้นะ ว่าแกก็เรียนเก่งนี่ แถมฐานะทางบ้านยังดีกว่าฉันตั้งเยอะ แล้ว ทำไมถึงมาอยู่ในสภาพนี้ได้อะ ดูสารลูกแกสิ แต่งตัวก็ เชยเชยอะ
สภาพเรามันโทรมขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เออนะสิ นี่สงสัยจะโดนไล่ออกจากงานมาเลยสิท่า ถึงได้มาเป็นแม่ค้าขายน้ำแข็งใส ทนตากแดดตากลมอยู่แบบเนี้ย น่าสงสารจริง อับจนจนหมดหนทางเลยละสิท่า ถึงต้องมาเป็นแม่ค้ากระจอกงอกง่อยอยู่ข้างทาง
เบียร์ ฉันไม่ได้โดนไล่ออกนะ คือบริษัทเก่าที่ฉันทำงาน เขาปิดตัวลงน่ะ ตอนนี้ฉันก็เลยไม่มีงานทำ ก็เลยต้องมาขายของแบบนี้ แต่ฉันว่ามันก็ดีนะ สบายใจด้วย
หรอ สมน้ำหน้า นี่กำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าจ๊ะแม่คุณ น่าสมเพช ก็อย่างว่านะ เคยดูถูกคนอื่นเขาเอาไว้เยอะ พอตัวเองตกอับบ้าง ก็ไม่มีใครอยากช่วย ถึงจะเรียนสูงถึงปริญญาโทอะ แต่เคยได้ยินไหม ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ตลก
มันก็คงจะจริงอย่างที่เธอว่าแหละ
แกอย่าคิดนะ ว่าฉันจะจำไม่ได้ ว่าแกเคยทำอะไรไว้กับฉันบ้าง
เบียร์ นี่รู้จักกันเหรอ
อ่ะพี่หนึ่ง รู้จักสิ รู้จักดีเลยแหละ พี่หนึ่งจำได้ไหมที่ฉันเคยเล่าให้ฟัง ว่ามีเพื่อนคนหนึ่ง พูดจาดูถูกฉัน ตอนที่ฉันไปสมัครงานสมัยจบใหม่ๆ
อ๋อจำได้สิ อย่าบอกนะว่า
ใช่ ก็มันนี่แหละ ที่ว่าฉัน
เบียร์ ฉันขอพูดตรงๆเลยนะ คนเรียนไม่เอาไหนอย่างแก เกรดก็ไม่ดี บริษัทเนี่ย เขาไม่อยากรับคนอย่างแกเข้ามาทำงานหรอก คนแบบกระจอกกระจอกอะ
เข็ม ทำไมแกพูดแบบนี้ล่ะ นี่ฉันตั้งใจสอบข้อเขียนมากเลยนะ
ที่จริงแกไม่ต้องมาสอบหรอกนะ เปลืองน้ำหมึกปากกาที่นี่เปล่าๆนี่ถามจริงเถอะ แกไม่หัดประเมินศักยภาพของตัวเองเลยเหรอ ว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมกับบริษัทที่นี่หรือเปล่า
แต่ว่าเข็ม
ไม่ต้องมาเสียเวลาหรอก ฉันว่าแกรีบออกไปได้ละ แต่ฉันว่านะ คนอย่างเบียร์ น่าจะเหมาะกับการไปสมัครงานที่บริษัท Dog and Cat อะไรอย่างเงี้ย
นี่ แกหมายถึงบริษัทอาหารหมาอาหารแมวเหรอ แกกำลังด่าฉันทางอ้อมอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้นะ ฉันว่าเราอย่ามาคุยกันอีกเลยดีกว่า แล้วก็รู้ไว้ซะด้วยนะ ว่าฉันจำได้ทุกคำพูด แล้วก็ไม่มีวันลืม เป็นไงล่ะ พอโดนเองบ้างอะ รู้สึกโกรธเหมือนฉันไหม
เบียร์ แต่ที่ฉันทำไปอ่ะ ทุกอย่างมันมีเหตุผลนะ
เหตุผลเหรอ อย่าเรียกว่าเหตุผลเลย ฉันว่ามันคือข้ออ้างมากกว่า หนังเพื่อนเลว
เบียร์ พี่ว่าเป็นเพื่อนกันอ่ะก็ควรฟังเหตุผลกันไหม จะได้เข้าใจกัน คุณครับ ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อยสิ
ค่ะ คือ ว่า งานที่เบียร์สมัครไว้ เจ้านายเขาเป็นพวกชอบลวนลามพนักงานใหม่นะ ฉันก็เลยไม่อยากให้เบียร์ไปทำงานที่นั่น เพราะรู้ว่า ถึงพูดไปยังไง เบียร์ก็ไม่ฟังฉันอยู่ดี เพราะว่าเธออะเป็นคนหัวรั้น ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ ก็เลยต้องใช้วิธีทะเลาะ เพราะคิดว่าวิธีเนี้ย น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว แต่ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่ทำแบบนั้นไปอ่ะ แถมยังไม่ได้บอกความจริงด้วย
ไปกันเถอะพี่หนึ่ง นี่มันก็แค่คำแก้ตัว ฉันไม่อยากฟัง
เบียร์
เบียร์ เดี๋ยวก่อนสิ พี่ว่าเพื่อนของเบียร์ก็เป็นห่วงเธอนะ ลองคิดดูดีๆสิถ้าเบียร์ได้ไปทำงานที่นั่น แล้วมีเจ้านายมาลวนลามอ่ะ พี่รู้เข้าคงทนไม่ไหวต้องไปหาเรื่องพวกมันแน่ๆเลย
ก็จริงนั่นแหละพี่ แต่เข็มก็ไม่ยอมบอกฉันเองอะว่าเพราะอะไร จนตอนเนี้ย เรื่องก็ผ่านมาเป็นปีๆละ
พี่ว่าเขาคงกลัวเบียร์เสียใจแหละ แต่ไหนๆก็รู้แล้วอ่ะ ให้อภัยเขาเถอะ
พอรู้ว่า ถึงพูดไปยังไง เบียร์ก็ไม่ฟังฉันอยู่ดีเพราะคิดว่าวิธีเนี้ย น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
อืม โปรไฟล์และประวัติการทำงานของคุณเข็มดีเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม สรุป ทางเราขอรับคุณเข็มเข้าทำงานในตำแหน่งบัญชีนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
งั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเข็มมาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ฮัลโหลเบียร์
ฮัลโหลพี่บาว คือฉันจะมาถามเรื่องเพื่อนฉันน่ะ
อ๋อ เพื่อนเบียร์ที่ชื่อเข็มใช่ไหม พี่รับเขาทำงานที่บริษัทพี่แล้วนะเบียร์ไม่ต้องห่วง
จริงเหรอ ฉันขอบคุณพี่บาวมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกก็เห็นว่าเป็นเพื่อนเบียร์น่ะพี่เลยรับเขาเข้าทำงานนะ
งั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันพาพี่ไปเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งเป็นการตอบแทนแล้วกัน
เอาสิ ว่าแต่จะพาพี่ไปเลี้ยงข้าวร้านไหนอะ
ก็ตามใจพี่บาวเลยแล้วกัน
เอองั้น พี่ขอเป็นคนเลือกร้านเองแล้วกันนะ
ได้สิ
งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปทำธุระ
จ้า
เบียร์
นี่แกมาได้ยังไงอ่ะ แล้วมีอะไรหรือเปล่า
คือว่า ฉันขอบคุณแกมากเลยนะเบียร์ ที่ไปช่วยคุยกับคุณบาว จนทำให้ฉันเข้าทำงานที่นั่นได้อ่ะ ถ้าฉันไม่มีแก ทุกวันนี้ฉันคงไม่มีงานทำหรอก
นี่ไปรู้มาได้ยังไงเนี่ย แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอก ก็แกเป็นเพื่อนฉันนี่ ฉันต้องช่วยเหลือแกอยู่แล้วแหละ จะให้ฉันเห็นแกลำบากได้ยังไงล่ะ
ขอบใจมากเลยนะเบียร์
ฉันก็ต้องขอบใจแกด้วยเหมือนกัน ที่ ช่วยให้ฉันไม่ต้องทำงาน ที่มีหัวหน้าหื่นกามแบบนั้นน่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้าง แล้วที่หลังอ่ะ มีอะไรก็บอกฉันมาตรงๆได้เลยนะ ไม่ต้องสร้างสถานการณ์แบบนั้นหรอก ยังไงฉันก็เชื่อใจเธออยู่ละ
อืม ได้เลยจ้ะ แล้วฉันก็ ขอโทษสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยนะ
ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกัน ที่วันนั้นพูดจาไม่ดีใส่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้าใจ เป็นใครก็ต้องโกรธอยู่แล้วล่ะ ฉันก็ว่าให้แกซะขนาดนั้นเลยอ่ะ
งั้นแสดงว่าเราสองคนกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม
อืม
ดีจัง งั้น วันนี้แกอยู่กินข้าวที่บ้านฉันนะ
ได้สิ ฉันคิดถึงฝีมือไข่ตุ๋นแกมากเลยนะ ที่ทำแล้วไหม้คาหม้ออะ
แล้วนี่จะมาก็ไม่บอกไม่กล่าวเลย ฉันตกใจนะเนี่ย
เลิกงานเสร็จก็รีบมาเลยอ่ะ